เพราะงั้นสติปัฏฐานสี่ นะจึงเป็นการปฏิบัติธรรม แท้ๆของพระพุทธเจ้าของพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธ ถ้าคุณเข้าใจสติปัฏฐานสี่พิจารณากาย กายเวทนาจิตธรรมไม่แยกกัน เนื่องต่อกันอยู่ตลอด และต้องมีกาย ลืมตามีกายมีภายนอกเป็นหลัก กำจัดกิเลสภายนอก ที่หยาบ เรียกว่ากามคุณห้า ได้แล้วและคุณก็อยู่เหนือกาม เหลือกิเลสรูปภพอรูปภพต่อไปท่านแบ่งเป็นสามง่ายๆกาย ไอ้กามรูปภพอรูปภพสามกามภพรูปภพรูปภพ เพราะฉะนั้นเมื่อ ปฏิบัติ ดำเนินปฏิบัติอยู่เรียกว่าอวจร อยู่ในกามาวจรลดกามของเราได้หมด คุณก็เหลือรูปาวจร ลดกิเลสในรูปาวจรก็ยังมีตาหูจมูกลิ้นกาย แต่อยู่เหนือกามแล้ว ลดรูปได้ก็หมดอีกรูปาวจรก็เหลือ อรูปาวจร ละเอียดอยู่ในจิตแต่ไม่ได้ไปหลับตาอะไร ลืมตา แล้วก็ลดกิเลส ในอรูปได้หมดเกลี้ยง คุณแหววอำนาจ ลูกพยายามเรียนรู้อ่านรูปนาม สติปัฏฐานสี่อยู่ แทบทุกขณะค่ะ พยายามเรียนรู้อ่านรูปนาม สติปัฏฐานอยู่สี่อยู่แทบทุกขณะค่ะ วิบากลูกยังเยอะค่ะ ขอเพียรปฏิบัติ นะขอเพียรปฏิบัติอยู่ข้างนอกก่อนนะคะ จะปฏิบัติอยู่ข้างนอกหรือปฏิบัติมาปฏิบัติอยู่กับหมู่กลุ่มชาวโศกก็ตาม ถ้าปฏิบัติถูกต้องเข้าใจทฤษฎีของพระพุทธเจ้าวิธีการที่ถูกต้อง คุณใช้คำว่าพยายามเรียนรู้อ่านรูปนาม และก็มีคำว่าสติปัฏฐานสี่ ก็ขอขยายคำว่ารูปนาม กับสติปัฏฐานสี่ให้เข้าใจกัน ขึ้นอีกแถม ให้ รูป คือสิ่งที่สัญญา เจตสิกของเราอันหนึ่ง มันทำงานกำหนดรู้ นะมันก็ทำงานกำหนดรู้ ฟังให้เข้าใจเป็นพื้นฐานดีๆนะ รู้รูป ที่เห็นด้วยตา รูปที่ได้ยินด้วยหู รูป ที่ได้กลิ่นด้วยจมูก รูปที่ได้รสด้วยทางลิ้น รูป ที่มีกาย สัมผัส เรียกว่าโผฏฐัพพะสัมผัสภายนอก เราก็รู้รูปนั้น คนที่มีประสาทครบ ทั้งห้าทวารนี้ ได้สัมผัสกับรูปภายนอก แล้วก็เกิดรูปภายใน รูปภายในก็เป็นนาม เป็นนามธรรมของเรา นี่คือรูปนาม คนจะต้องรู้รูปนามคนรู้รูปนามนี้คือคนรู้จักวิญญาณ ถ้าคุณเองคุณคิดไม่ออก ไม่มีความรู้ คุณก็จะแยกรูปแยกนาม หรือแยกภายนอกแยกภายในไม่ออก เรียกว่าสองอย่าง แยกไม่ออกก็เรียกว่า อายตนะ ที่อวิชชา อายตนะ มันรวมอยู่ในนั้นน่ะ เป็นหนึ่งเลยอายตนะ ที่อวิชชา พระผู้ใดที่สามารถแยกรูปแยกนามออก แล้วก็แยก สิ่งที่มันเป็น อายตนะนี่แหละ มันมีทั้งภายนอกมันมีทั้งภายใน นะเชื่อมกันอยู่ต่อกันอยู่ ไม่ได้ขาดกัน พอมีตาสัมผัส รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะข้างนอก แต่ละคู่แต่ละคู่นะ ตากับรูปหูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสเนี่ยสัมผัสปั๊บ เป็นสอง สองสองสองภาวะสอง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 และคุณก็สามารถที่จะไม่ งมงายกับสองนี่ มั่วเลยเป็นหนึ่ง เป็นงมงายกับสองนี่มั่วเป็นหนึ่งเลย ไม่งมงาย มี ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์สามารถ มีประสิทธิภาพเลย แยกออก ว่าอะไรเป็นภายนอกอะไรเป็นภายใน อะไรเป็นรูป อะไรเป็นนาม ลึกเข้าไปกว่านั้น ผู้มีสติปัฏฐานสี่ทีนี้เอาฟังต่อ จะพิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ฟังให้ดีนะต่อเนื่องกันนะ มีความรู้รูปนามแยกสองสภาวะแยกภายนอกภายในออกแล้ว ก็จะมาพิจารณากาย คำว่ากายต้องมีทั้งภายนอกและภายใน คนที่เข้าใจว่ากายมีแต่ภายนอกไม่มีภายใน มิจฉาทิฏฐิ คนที่เข้าใจว่ากาย มีแต่ภายในไม่มีภายนอกยิ่งมิจฉาทิฏฐิหนักเลย ยิ่งมิจฉาทิฏฐิหนัก กาย มีสองสภาวะเสมอ และคำว่ากายนั้นจะต้อง ภายในหรือจิตวิญญาณ จิตมโนวิญญาณเป็นประธาน สำคัญที่ประธาน แต่ไม่ขาดกันนะกับภายนอกไม่ขาดกันกับวัตถุภายนอกที่เราสัมผัสอยู่ด้วย เมื่อเข้าใจกายแล้ว แน่นอนคำว่าภายนอกกับภายในต้องมีสองใช่ไหม ภายนอกกับภายในเมื่อกล่าวว่ากายในกายมันก็ต้องมี กายนอก โดยปริยายไม่ละไว้ในฐานที่เข้าใจเมื่อคุณมีใน คุณก็ต้องมีนอก คู่กันเสมอ เมื่อสัมผัสกายแล้วจึงพยายามเน้นเข้าไปหาใน ในเชื่อมต่อโยงเข้าไปตัวที่จะเรียนรู้ต่อคือเวทนา คือความรู้สึก หรืออารมณ์ เพราะฉะนั้นผู้ที่สามารถแยกกายิกะเวทนาได้แยกเจตสิกะเวทนาได้ เวทนามี108นี่คู่ที่หนึ่งมีสอง แยกได้ นะ กายกับจิตไม่ได้แยกกันแต่ ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์มีภูมิปัญญา สามารถมีสติสัมโพชฌงค์มี ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ฝึกเรียนภาคเพียร สัมผัสแล้วแยกให้ออก เมื่อแยกออกแล้วเวทนาในเวทนา รู้แล้วว่าเวทนาแยกได้เลยว่า มันมีเวทนาแท้กับเวทนาเก๊อีก แล้วเวทนาเกนั้น แยกเข้าไปอีกถึงจิตในจิต เพราะทำไมมันเก๊มันต้องมีอะไรมาทำให้เก๊ ก็คือจิต จิตอวิชชาจิตโง่โง่จิตที่ไปหลงราคะโทสะโมหะ ไม่รู้จักการทำให้ราคะ ลดหรือไม่มี โทสะลดหรือไม่มี โมหะลดหรือไม่มีตามหลักเจโตปริยาน16ไม่มีปัญญาไม่มีความรู้ไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่รู้เจโตปริยาน16ไม่มีสิทธิ์ที่จะ บรรลุอรหันต์ ไม่มีสิทธิ์ คุณจะรู้ชัดเจนเหมือนอย่างอาตมาพูดเนี่ย ตามตำราตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยนะอาตมารู้ชัดรู้คมรู้ ทุกตัวละเอียดแม้คุณจะไม่รู้ได้เก่งเท่าอาตมา คุณก็ต้องแยกแยะได้อย่างน้อยตระกูลสามกิเลสเนี่ย ราคะโทสะโมหะเนี่ยแล้วสามารถ รู้มันบ้างมันไม่คมไม่ชัดมันไม่แม่นเท่าไหร่ก็ตาม แต่รู้ถูกตัวมันบ้าง แล้วเวลาปฏิบัติคุณก็ทำราคะให้มัน ลดได้ ไอ้โทสะทำโมหะ ให้มันลดได้ เป็นลำดับไป ตามที่ท่านไล่ เจโตปริยาน16ซึ่งมีแต่ละคู่แต่ละคู่ไปตั้งแต่วิกิตังจิตสังกิตังกิตตังวิกิตังจิตตัง มหคตะอมหคตะสอุตระอนุตตระ สมาหิตะอสมาหิตะ วิมุตติอวิมุตติ นะซึ่งไม่มาขยายความแล้ว เคยขยายความเคยอธิบายมา มากมายหลายทีแล้ว เพราะผู้สามารถรู้ พยัญชนะความหมายของพยัญชนะ เข้าใจแล้วและสามารถสัมผัส ภาษาก็รู้ เพราะถ้าคุณไม่รู้ภาษาดีพอ มันละเอียด คุณทำละเอียดไม่ได้ อรหันต์ไม่ใช่ได้แค่หยาบหยาบ อรหันต์ต้องละเอียด เพราะฉะนั้นต้อง มีโพชฌงค์7สำคัญ มีโพธิปักขิยธรรม37อย่างถูกต้องบริบูรณ์ มีโพชฌงค์7กับมรรคองค์8เป็นหลักแกนใหญ่ แล้วก็ปฏิบัติสติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4อิทธิบาท4ด้วยอิทธิบาท เวลาปฏิบัติก็สมปัฏฐาน4 สังวรประธานประหารประธาน สังวรประธานคือ สำรวมอินทรีย์ต้อง สังวรต้องสำรวมสังวร อินทรีย์หกนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ใช่ไปนั่งหลับตา แล้วก็แยก มีธรรมวิจัยแยกกิเลสได้ ประหารกิเลสได้เป็นประหารประธานภาคเพียรประหารประธาน ผลจึงจะเกิด เรียกว่าภาวนาประธาน ไม่ใช่ไปนั่งหลับตาแล้วก็ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธ นั่นมิจฉาทิฏฐิแท้ นะนั่งภาวนาหลับตาพุทโธมิจฉาทิฏฐิแท้ ไม่มีสมปทานสี่ นะเพราะฉะนั้นจะปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ไม่ได้ ไม่มีกายนั่งหลับตาแล้วกายก็ไม่มีเวทนาจะเชื่อมต่อไปหาจิตหาธรรมอย่างที่อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นี้ ไม่มี อิทธิบาทสี่ภาคเพียรหลับตา แล้วก็บอกว่านั่งจนก้นแตกเอาก็แตกตายและได้แตกตายฟรีๆด้วย ไม่ได้มรรคได้ผลอะไรเลยนอกจากไม่ได้มรรคได้ผลได้อวิชชา ได้ความมิจฉาทิฏฐิติดจิตไปอีกตายไปแล้ว ก็ไปงมงายลงนรกไป นรกก็คือ ก็ที่ไม่ ผุดไม่เกิดง่ายๆอ่ะ ไปรับ วิบาก ที่มันเป็นวิบากที่ไปสร้างอะไรต่ออะไรไป ทุกๆร้อนๆไปในภพไหนก็แล้วแต่แม้แต่เกิดมาเป็นคน ได้ร่างคนก็จะทุกข์ร้อน เป็นนรกเนี่ย ทุกข์ร้อน ตายไปแล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าไปลงนรกแบบไหนแต่มาเกิดเป็นคนเนี่ยมีวิบาก ที่มันผิดพลาด วิบากมันจะก่อวิบากบาป คนน่ะเอาแต่นั่งหลับตา ไม่ได้สัมผัสสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับมนุษย์ไม่ได้มี ประโยชน์คุณค่ากันกับมนุษย์นั่งเอาเปรียบเอารัดกินที่เขาเอามาถวาย นะ เหมือนกินเหล็กแดงเผาไฟ พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนั้นเหมือนกินเหล็กแดงเผาไฟ นะ อย่างน้อยต้องมาสัมผัสสัมพันธ์ตัวเองได้เรียนรู้ สอง ก็ได้เกี่ยวได้ข้องกับผู้อื่นเขา นะ ให้เขารู้เขาเห็นว่าเราเองนี่เรามีความรู้ ปฏิบัติธรรมะพระพุทธเจ้ามีสมาธิ พอพูดได้บ้างอธิบายได้บ้าง สมาธิิเป็นอย่างไร ก็ต้อง พอพูดพออธิบาย แม้พูดอธิบายไม่ได้ ก็พยายามภาคเพียรศึกษาให้ตัวเองมีความรู้ ไม่เช่นนั้นก็จะไปอธิบาย ภาวนา ภาวนาประทาน ผิดแล้ว ภาวนาคือการเกิดผล และไปอธิบายเป็นเหตุ มันเป็นการเกิดผล ภาวนาประทาน สังวรประทานประหารประทานภาวนาประทาน ได้ผลแล้วจึงอนุรักษณา ประทานะนี่แปลว่าภาคเพียร ปฏิบัติ ภาคเพียรสังวรอินทรีย์ภาคเพียรแยกแยะกิเลสเรียนรู้กิเลสประหารกิเลสให้ได้ ปได้ก็คือเป็นภาวนาเป็นผลทำให้เกิดเกิดได้เป็นภาวนาเสร็จ ก็จึงจะไปสะสม อนุรักษณาประทาน ไปเข้าใจผิดเพี้ยนเป้าหมายเอาเหตุเป็นผลเอาผลเป็นเหตุ ภาวนาเป็นผล ไปดันไปเป็นเหตุ แล้วเมื่อไหร่คุณจะเสร็จ คือเอาหัวนี่เดินต่างตีนเนี่ย เอาผลไปเป็นเหตุ นี่คือความเข้าใจผิดที่น่าสงสารมากพวกหลับตาอาตมาพูดทำไมแต่ตีแต่พวกหลับตาสงสารเขาอ่ะ เขาเอาจริงเอาจังนะมากมายเลยนะเอาชีวิตตั้งชีวิตตั้งแต่ เล็กบวชตั้งแต่เณรจนกระทั่ง เป็นพระจนกระทั่ง แก่ตายเปล่าแล้วหลงเป็นอรหันต์อีกตายตาย โอ้ยเหมือนอาราธนาบทอุทกดาบทเลยฉิบหายแล้วหนอเธอ อย่างมหาบัวอย่างนี้อย่างสายหลับตาเนี่ย ก็ต้อง เอาทานอย่างพระเจ้าฉิบหายแล้วหนอ มหาบัวเอ๋ย แล้วเมื่อไรจะผุดจะเกิด ไอ้คำว่าไม่ผุดไม่เกิดนี่มันแม้ดูดีนะเป็นอรหันต์นะ แต่ไม่ใช่ไม่ผุดไม่เกิดนี่ไปอยู่ในนรกขุมไหนกี่ขุมกี่ขุมเมื่อไหร่จะได้มาโผล่มา ฝึกฝนใหม่อีกมาเรียนรู้หาสมาธิใหม่เพราะยังไม่สมาธิเลย อาตมาพูดแล้วเหมือนกับไปถล่มไปว่าไปกล่าวไปอะไรแต่อะไร มันเสื่อมจริงๆศาสนาพุทธมันเสื่อมเป็นหลงหนักกันจริงๆอาตมามาก็แม้บารมีน้อย พูดก็ไม่ค่อยจะเชื่อค่อยจะฟัง เพราะว่าอาตมามาคราวนี้โลกุตตรธรรมมันเสื่อมไปจากคน ชาวพุทธ เพราะงั้นก็เลยไปคณะใหญ่ที่เป็นคณะเสื่อม แล้วก็ไปเชื่อคณะใหญ่กัน ยึดถือกันทั้งสายบ้านสาย ป่าอะไรก็แล้วแต่ไปแยกกันที่จริงใน สมัยพระเจ้าก็ไม่มีสายบ้านสายป่าหรอก ก็มีสายบ้านอย่างเดียวอะ ออกป่าท่านก็เก็บมาจากป่า แรกๆท่านออก ไปโปรดท่านก็ ไปลิงลมอมข้าวพองท่านก็ไปเข้าป่า แล้วก็เลยไปโปรดในป่า เสร็จแล้วพอท่านรู้ตัวแล้วท่านก็ค่อยๆเข้าบ้านเข้าเมืองมา ท่านก็เข้าบ้านเข้าเมืองไม่ได้ไป ยีหละคนในป่าเลย นี่น่าต้องอ่านพระไตรปิฎกให้แตก นะ
ส่วนมากพระองค์จะจำพรรษาอยู่ในพระวิหารของอนาถบิณฑกเศรษฐี
ท่านเข้าป่าเข้าบ้าน เข้ามาจนกระทั่งมาพบกับ ลูกเศรษฐียสะ มานพแล้วก็ใครอะไรพวกนี้ ก็ ห้ารูปที่เป็นผู้ที่ออกป่ากันเป็นพราหมณ์ห้าพราหมณ์ และก็มีเพื่อนพราหมณ์มาอีกก็พากันเข้าบ้านหมด เป็น150องค์ จนเป็น500องค์แล้วก็พากันเข้าเมือง นี่ก็เข้าเมืองถ้าไม่ได้ใยดีป่าเลยนะ ท่านลิงลมอมข้าวพอง6 ปีไปอยู่ป่า เคยอธิบายลิงลมอมข้าวพองคืออะไร คือมันโลกครอบงำเมาไปกับโลกเขาครอบงำ ขนาดพระพุทธเจ้ายังเสียเวลา6 ปี <laughs> แล้วโพธิลักษณ์นี่ก็โอ้โหนาน ขนาดไปเล่นไสยศาสตร์อยู่ตั้ง8 ปี ปฏิบัติเองอีกหลายปี แต่ไม่ปฏิบัติออกป่าออกเขาไปบ้าง ไปป่าเมืองกาญไปอยู่ป่าก็ไม่กี่เดือนหรอกแล้วก็มา อาตมาไม่ไอ้นั่นนะแต่ไม่ได้เก่งกว่าพระเจ้านะพูดไปแล้วนะ ไม่ได้เก่งกว่าพระเจ้า เพราะงั้นการปฏิบัติธรรมของพระเจ้าเนี่ย นะ สติปัฏฐานสี่ อธิบายต่ออีกให้จบว่า เมื่อคุณรู้รูปนาม และคุณก็แยกรูปแยกนามภาวะสองได้กายก็รู้ในกาย เวทนารู้เวทนา เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรมคู่สำคัญก็คือโลกุตระกับโลกียะ เป็นภาพสองสำคัญธรรมในธรรม เป็นสภาพสำเร็จไปทรงไว้ซึ่ง ธรรมะแปลว่าทรงไว้ทรงไว้ซึ่งโลกีอ้อเราออกจากโลกีเนคขมะมา เนคขมะออกมาเป็นโลกุตระออกมาโอ้ออกมาได้ หมดตัวเลย ออกมาได้ทีละตัวทีละได้ตามลำดับ นะ ก็เพราะงั้นสติปัฏฐานสี่ นะจึงเป็นการปฏิบัติธรรม แท้ๆของพระพุทธเจ้าของพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธ ถ้าคุณเข้าใจสติปัฏฐานสี่พิจารณากาย กายเวทนาจิตธรรมไม่แยกกัน เนื่องต่อกันอยู่ตลอด และต้องมีกาย ลืมตามีกายมีภายนอกเป็นหลัก กำจัดกิเลสภายนอก ที่หยาบ เรียกว่ากามคุณห้า ได้แล้วและคุณก็อยู่เหนือกาม เหลือกิเลสรูปภพอรูปภพต่อไปท่านแบ่งเป็นสามง่ายๆกาย ไอ้กามรูปภพอรูปภพสามกามภพรูปภพรูปภพ เพราะฉะนั้นเมื่อ ปฏิบัติ ดำเนินปฏิบัติอยู่เรียกว่าอวจร อยู่ในกามาวจรลดกามของเราได้หมด คุณก็เหลือรูปาวจร ลดกิเลสในรูปาวจรก็ยังมีตาหูจมูกลิ้นกาย แต่อยู่เหนือกามแล้ว ลดรูปได้ก็หมดอีกรูปาวจรก็เหลือ อรูปาวจร ละเอียดอยู่ในจิตแต่ไม่ได้ไปหลับตาอะไร ลืมตา แล้วก็ลดกิเลส ในอรูปได้หมดเกลี้ยง สมบูรณ์แบบ ก็จบนะอ้าวอธิบายอันนี้ต่อให้จบแล้ว ถ้าจะอธิบายต่อไปต้องโพธิปักเกธรรม37นะ ทั้งใช้เมื่อสติปัฏฐาน4และก็มี สมปัฏฐาน4อธิบายไปบ้างแล้วอิทธิบาท4ก็คือคุณจะต้องโถม ความพยายามทุกอย่างฉันทวิริยะจิตตวิมังสา แล้วจึงจะเกิดอินทรีย์ห้าพละห้า เกิดคุณภาพ ของ คุณธรรมที่คุณจะได้ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เพราะคำว่าสมาธิอยู่ตรงที่อินทรีย์หรือพละนี้ จึงไม่ใช่สมาธิหลับตา สมาธิลืมตาตั้งแต่อธิบายมาตั้งแต่ ต้นมีกาย นะเป็นสมาธิแล้วก็จะเกิดความเชื่อ เข้าใจ ตัว ศรัทธา คุณก็จะมีวิริยะมีสติแข็งแรงขึ้น เจริญขึ้น มีกำลังอินทรีย์เนี่ย และมีปัญญาเป็นตัววิชาที่จะเป็นยาดำ อยู่กันทั้งหมดเลย อินทรีย์เจริญขึ้นจบเรียกว่าพละหรือผล เป็นโลกุตระ37ในพระไตรปิฎกเล่มอะไรอ่ะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ นะ ท่านตรัสว่านี้เป็นโลกุตระธรรม37นะ เพราะงั้นก็อธิบายกันให้ฟังแล้วก็พยายามฟังดีๆถ้ารักจะเอาธรรมะแล้วอาตมาก็นบ ย้ำแล้วเกิดมาเป็นคนไม่ได้ธรรมะโลกุตระนี่เสียชาติเกิด เกิดมาแล้วไม่ได้แล้วแถมได้กิเลสหนาก็ไปอีกแต่ละชาติแต่ละชาติแต่ละชาติ น่าสงสารนะคนเยอะในโลกนี้ยึกสายเทวนิยมนี่น่าสงสาร ซับซ้อนเข้าไปเขาจึงไล่กาดขึ้นทุกวัน จะเห็นความต่างของชาวอโศกกับ ต่างประเทศนอกเทวนิยมทั้งหลายไปแม้แต่ในเมืองไทยพุทธแท้ๆก็ยังต่างกันชัดเจน ต่างกันจนกระทั่งเขาหาว่าพวกเราเป็นบ้าๆบอๆมาทำลายศาสนาเขา โอ้ยอาตมาก็ไม่รู้จะสงสารยังไงมันสุดสาครสุด สินสมุทรจริงๆเลยสุดสงสารสุดสาครสุดสินสมุทร <laughs>